ซาร่าคาซิงกินีแชร์โพสต์สตอรี่ผจก.คุณแม่ลูกสองสุด strong สำหรับซาร่าคาซิงกินีต้องบอกเลยค่ะว่า ช่วงนี้เธอมักจะโดนชาวเน็ตวิจารณ์อยู่ตลอดเวลาทำอะไรก็ผิดไปซะหมด แต่ก็ยังมีบางคนเห็นใจและส่งกำลังใจให้เธอกับลูกๆ ล่าสุดซาร่าก็ได้แชร์โพสต์สตอรี่ของผู้จัดการส่วนตัว ชาวเน็ตขอความเห็นใจว่าพี่คะมีคำแนะนำบ้างไหมหนูเครียดมากเลย กลัวว่าเขาจะไม่ยอม คือตอนนี้สำนึกผิดจริงๆค่ะ พี่ช่วยพูดให้บ้างได้ไหม พี่ช่วยหนูหน่อยนะคะ หนูกลัวว่าถ้าเขาไม่ยอมแล้วลูกหนูจะไปอยู่กับใคร กลัวไปหมดเลยเครียดมากๆ ทางผู้จัดการก็ได้เสริมด้วยว่า นี่เป็นประโยคบางส่วนที่เราฟัง เราอ่านก็ยังสะเทือนใจทำไมบางคนต้องพาตัวเองมาถึงจุดนี้ด้วย เห็นใจค่ะ เห็นใจทุกคนนั่นแหละ แต่สิ่งที่เห็นก่อนหน้านี้ก็คือการดูหมิ่นหมิ่นประมาทเพราะไม่รู้ว่าสนุกหรืออะไร รู้ไม่เท่าถึงการหรือจงใจกันแน่ทำให้เกิดความเสียหายต่อบุคคลและครอบครัวของผู้อื่น เอาไว้มาบอกกันตอนซึ้งๆนะคะวิธีการเดียวคือทุกเคสทุกกรณีต้องเดินทางไปพบไปรับทราบ ข้อกล่าวหาที่ภูเก็ตเท่านั้นไม่มีกรณียกเว้น ครั้งหนึ่งใครจะเลยรู้บ้างว่าซาร่านั้นต้องห่างลูกคนโต หอบลูกน้องฝ่าโควิด -19 ภูเก็ตกรุงเทพพบทนายความปรึกษาคดีน้ำนมหด ปั๊มนมทำน้ำตาแอบร้องไห้กับคนใกล้ตัว เพราะว่าคำว่าบูลลี่และ fake news สิ่งต่างๆ สิ่งเดียวที่ทำให้วันนี้ต้องปกป้องคือศักดิ์ศรีให้ลูก ปกป้องศักดิ์ศรีและสิทธิความเป็นลูกผู้หญิงของตัวเองและครอบครัว ซึ่งทางซาร่าเองก็ได้เสริมต่อท้ายสตอรี่ว่าแม่ใจดีแต่ผู้จัดการแม่ดุนะคะ แบบมีเหตุผลยังไงทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ซาร่าด้วย